นี่คุณพูดจริงๆงั้นเหรอ ปัก แน่นอนว่าฉันพูดจริง หัวหน้าเจ้าเงินเดือนที่คุณถูกค้างอยู่มันเท่าไหร่ แปดล้านครับ แต่เงินจำนวนนี้ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ คุณจะจ่ายให้เราไหวงั้นเหรอ นี่สิบล้าน เงินที่เกินมาถือว่าเป็นโบนัสพิเศษก็แล้วกัน ฟิง เขาจ่ายเงินให้ฉันง่ายๆแบบนี้เลยงั้นเหรอฮึ เอิม อืม หืม คุณกำลังลังเลอะไร บอสเฟิงตู่ใจดีมาก โปรดยกโทษให้ผมสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมด้วยครับ ครับ แต่ว่าคุณรู้เรื่องการก่อสร้างจริงๆงั้นเหรอ แม้ว่ามันจะดูง่าย แต่การก่อสร้างมีตั้งแต่การออกแบบพิมพ์เขียวจนถึงการเลือกวัสดุก่อสร้าง ถ้าไม่ระวังให้ดีอาจเกิดเหตุการณ์ตึกถล่มแบบนี้อีกครั้งก็ได้ครับ ติงเหลียง นายท่าน เรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง ฟิง นี่คือใครกัน คุณติงเป็นช่างฝีมือระดับสูงที่เคยสร้างอาวุธหยินระดับสูงสุด อะไรนะ อาวุธหยินระดับสูงสุดงั้นเหรอ แม้แต่ผีดุร้ายในเมืองหมิงเย่วก็ไม่มีใครสามารถยึดถืออาวุธหยินระดับสูงสุดได้เพียงลำพังได้เลย คนที่สร้างของระดับนั้น คนที่สร้างของระดับนั้นขึ้นมาได้ยอมทำสัญญากับคุณเฟิงตูจริงๆงั้นเหรอ อืม มีปรมาจารย์ช่างอยู่เคียงข้างเขา เรื่องที่ตึกถล่มคราวนี้หรือว่า ช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ เฮ้อ แต่เขาช่วยฉันแก้ไขปัญหาที่อันตรายซ่อนอยู่ของเจ้าบ้าเฉียนต้าเฉียงนั่น ควรขอบคุณเขาจากก้นบึ้งหัวใจ ต้องพูดตามตรงแม้ว่าตัวฉันจะมีพรสวรรค์ในการสร้างอาวุธหยิน แต่ฉันไม่มีวัตถุดิบที่ดีพอจะสร้างมัน ผมต้องขอบคุณนายท่าน อืม นายคิดยังไงกับการขายอสังหาริมทรัพย์นี้ นายท่านเหมืองแร่ที่ท่านมีอยู่เหมาะเจาะเอามาใช้เป็นวัสดุในการก่อสร้างตึกมากเลยล่ะ เอ๊ะ ใช้แร่เงินพวกนั้นสร้างตึกไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งจะถูกเพิ่มเป็นสองเท่า แต่ยังมีความสามารถในการป้องกันพลังหยินอีกด้วยครับ แร่เงินถือเป็นวัสดุล้ำค่าที่สามารถสร้างอาวุธหยินได้ จะเอามาใช้เป็นวัสดุก่อสร้างจริงๆงั้นเหรอ แม้แต่ผีระดับนายพลก็ไม่ได้รวยขนาดนี้แน่นอน คุณคิดยังไงจะมาทำงานให้พวกเราหรือเปล่า ตับตับ มับ จากนี้ไปคุณคือหัวหน้าทีมก่อสร้างของพวกเราครับ เจ้านายที่ร่ำรวยและหัวหน้างานที่มากความสามารถ เราต้องเราไม่ต้องกังวลเรื่องค่าจ้างอีกแล้ว ฝากด้วยนะ หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี ครับนายท่าน มับ อาจารย์ติง โปรดแนะนำผมด้วย คุณเกาคงไม่มีปัญหากับข้อเสนอของผมใช่ไหม แน่นอนครับ ถ้าคุณ แน่นอนครับ ถ้าได้คุณเฝิงตู่มาดูแลที่นี่ก็ต้องพัฒนาขึ้นมากแน่นอน ถ้าหากว่าคุณอยากรับช่วงต่อจริงๆล่ะก็ ฉันยินดีจะขายให้คุณราคาสามสิบล้าน ไม่ สามสิบล้านมันขาดทุนมากเกินไป เอ๊ะ ถ้า ถ้างั้น ยี่สิบแปดล้าน ฉันอยากจะซื้อในราคาห้าสิบล้าน เอ๋ ไม่พอใจงั้นเหรอ เอ๊ะ เอิ่ม ผมพอใจแน่นอนครับ แน่นอนครับ ผมจะเตรียมเซ็นสัญญาในทันทีเลยครับ อืม นายท่านสัญญานี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ สัญญานี้ไม่เหมือนกับเรือนจำหยิน ไม่มีกฎหรือข้อจำกัดฉันไม่จำเป็นต้องเปิดเผยชื่อของตัวเอง จักรพรรดิเฝิงตู่ คือชื่อจริงของเฝิงตู่คนนี้อย่างนั้นเหรอ นี่คือจำนวนเงินห้าสิบล้าน เชิญคุณตรวจสอบได้เลย ฟิง ซา ฟู พลังหยินหนาแน่นมากจริงๆ ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่าเขามีเบื้องหลังน่ากลัวมากขนาดไหน ห้าสิบล้าน ลงนามในสัญญาเรียบร้อยแล้ว อสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเป็นของจักรพรรดิเฝิงตู่แล้วค่ะ ปั้ง อืม จักรพรรดิเฝิงตู่มีโอกาสอื่นอีกไหม ที่พวกเราจะได้มาร่วมมือกันอีกในอนาคต มา อีกไม่นาน เราก็จะได้มาพบกันอีกครั้งแน่นอน แค่ได้ยินคุณพูดแบบนั้น ผมก็รู้สึกสบายใจแล้ว เนื่องจากฉันไม่มีผู้ร่วมลงทุนธุรกิจอสังหา ก็เลยถดถอยลงเรื่อยๆ ถดถอยลงเรื่อยๆ และไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก ถ้ามีผู้ลงทุนที่ร่ำรวยแบบจักรพรรดิเฝิงตู่บางทีอุตสาหกรรมทั้งหมดอาจฟื้นฟูได้ในไม่ช้านี้แล้ว จากเดิมฉันซื้อบ้านไม่กี่หลัง แต่ตอนนี้กลายเป็นฉันซื้อทั้งชุมชนไปซะแล้ว อำนาจของนายท่านในตอนนี้ไม่ได้ด้อยกว่าท่านห้าซึ่งเป็นผู้มีอำนาจในองค์กรอย่างยาวนาน แม้ว่าตอนนี้มันยังจะเป็นแค่เศษซาก แต่ดูเหมือนนายท่านจะพึงพอใจผลลัพธ์ที่ออกมามาก เมืองหมิงเย่ว์คือโอกาสที่ฉันจะสร้างตัวเองในโลกผี สถานที่แห่งนี้คือเขตด้านในของโลกผี ซึ่งมีทั้งอันตรายและมีโอกาสนับไม่ถ้วน แต่ว่ามันคือที่ตั้งของโรงเรียนที่โด่งดังจึงเหมาะที่จะใช้สร้างรากฐานอำนาจ สำหรับฉันรวบรวมทรัพยากรและการหาข่าวกรองถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับ แม้ว่าลั่วเอ๋อจะมีความสามารถ แต่เธอไม่มีทักษะด้านการต่อสู้เลย ฉันต้องการหาคนที่ใช้ต่อสู้ได้ เราจะใช้ที่นี่เป็นฐานที่มั่นสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ฉันจะใช้อำนาจจากการฝึกฝนและอบรมผู้ใต้บังคับบัญชา ปับปับปับ ฉันจะใช้เงินที่ระบบมอบให้ฉันเป็นรางวัล ฉันจะสร้างฐานอำนาจเพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน เรื่องเร่งด่วนที่สุดคือ เรื่องเร่งด่วนที่สุดคือตอบรับรางวัลจากภารกิจของระบบให้ได้มากที่สุด สร้างอพาร์ตเมนต์ในกวางโจวยังไม่สำเร็จ เมื่อหาภารกิจเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านหยวนในโลกผี และอย่าขึ้นราคาตามใจตัวเอง ห้าสิบ ล้านทับห้าสิบ ล้าน ยินดีด้วยท่านทำภารกิจสำเร็จ รางวัลภารกิจ บัตรคืนเงินคริติคอลสาม ของเหลวเวทมนต์ฟื้นฟู ใบอนุญาตร้านค้าในโลกผีหนึ่ง ในที่สุดฉันก็ได้มันมาแล้ว ของเหลวเวทมนต์มีพลังมากกว่าไวน์วิญญาณ หลังจากดื่มเข้าไปจะฟื้นฟูพลังจิตวิญญาณได้ เพิ่มความแข็งแกร่งและเพิ่มการรับรู้จิตวิญญาณ ดื่มได้มากสุดคือหนึ่งขวด หากว่าดื่มมากกว่านั้นจะไม่เกิดผล พ่อครัวเจียงออกมาสิ ฟิง ของเหลวนี้ช่วยฟื้นฟูพลังของนายให้กลับสมบูรณ์ได้หรือเปล่า พลังหยินช่างแข็งแกร่งมากจริงๆ แค่ได้กลิ่นก็ทำให้เคลิบเคลิ้มแล้วซ่า นายท่านถ้าหากผมได้ดื่มเข้าไปหนึ่งขวด ผมก็จะสามารถกลับสู่ระดับนายพลผีได้อย่างแน่นอน เชิญดื่มได้ตามต้องการเลยนะ ถ้าได้ดื่มเข้าไปแล้วก็ มันเพียงพอจะทำให้ทะลวงระดับผีดุร้ายได้เลยล่ะ ดีมาก คืนนี้พวกเรามาก้าวหน้าด้วยกันเถอะ